ครับผมสวัสดีครับจากเพจโมโตพาร์นะครับผมวันนี้มานำเสนอให้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เรื่องอะไหล่รถนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็น ทรง เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เป็นทรง Bark Master นี่เลยครับผม นี่ครับผมดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ ดีไซน์มันก็จะเป็นแบบ นี่เลยครับผม สังเกตดูไหมครับ ดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ต่างกันครับ นี่เลยครับผมแล้วก็เรื่องอลูมิเนียม อลูมิเนียมอลลอยแท้นะครับตัวนี้ตัวก้านมันครับเห็นไหมครับก้านมันตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่เขาเรียกว่าก้าน ก้านตัวนี้ก็เป็นแท้ครับ ตัวนี้เป็นก้านอลูมิเนียมธรรมดาขายึด ขายึดก็ ตัวแท้ก็จะได้แบบนี้ไปครับ ตัวถูกก็ได้แบบนั้นไป แล้วก็ของซาวากี้นะครับก็จะมีกาบด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดา ก็จะไม่มีกาบด้านข้างมาให้นะครับแล้วก็การยึด ตัวนี้ก็จะยึดเข้ากับตัวโครงเลยครับเห็นไหมครับตรงน็อตตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นของบาร์กมันจะให้ประกบยึดแค่ตรงนี้เฉยครับ ของนี้ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ